นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Investment Minutes นาทีลงทุนค่ะ วันนี้พฤหัสบดีที่ สิบสาม สิงหาคมกับธัญมัยอนันตกรณีวัฒน์ค่ะ
และดิฉันชุติมาพึ่งความสุขนะคะรับหน้าที่แทนคุณโสพลนวรัตนาพงศ์ค่ะคุณผู้ชมจะเจอกับเราได้แบบนี้นะคะในช่องทางหลัก MCOT HD หมายเลขสามสิบนะคะและอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถเข้าไปในเพจของสำนักข่าวไทยก็ได้นะคะเพราะว่ามีการไลฟ์ควบคู่กันไปด้วยส่งคำถามหรือว่าข้อมูลที่น่าสนใจเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเมื่อวานนี้บรรยากาศของวันแม่แห่งชาติหลายคนบอกว่ามอบของขวัญเป็นทองคำด้วย
ค่ะ ค่ะ เป็นทองคำนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวมาดูราคาทองคำกันว่าเป็นยังไงแล้ววันนี้ อันนี้คือของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและของบลบลจที่รวบรวมมาไว้ให้ในแหล่งเดียวเลยคือ
ค่ะ
เซ็ตเทรด ดอท คอม นะคะ และ เฟซบุ๊ก Settrade ค่ะ ให้คุณผู้ชมติดตามข่าวสารการลงทุนได้ตลอดทั้งวันค่ะ
ค่ะในภาวะตอนนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดทองคำหรือแม้ตลาดหุ้นเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าติดตามอย่างมากเลยทางฝั่งของสหรัฐเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้โห ก็ด้วยข่าวของวัคซีนนะคะ ที่รัสเซียประกาศมาว่าอนุมัติแล้วผลิตได้เนี่ยก็ทำให้ตลาดหุ้นปั่นป่วนไปเหมือนกัน ที่ฝั่งสหรัฐเนี่ยมีข่าวเฉพาะของหุ้นเทคโนโลยีนะคะ มีแรงซื้อเข้ามาทำให้ตลาดปรับขึ้น ดาวโจนส์ขึ้น สองร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้าสาม จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อยบวก สี่สิบหกจุดหกหก จุด NASDAQ เนี่ยนะคะ หุ้นเทคโนโลยีทั้งหลายบวกขึ้นมาทำให้หุ้นบวกไปถึง สองร้อย กว่าจุดเลยค่ะก็ได้แรงหนุนจากข่าวความคืบหน้าการผลิตวัคซีนของรัสเซีย แล้วก็มีรายงานด้วยว่ารัฐบาลสหรัฐได้บรรลุข้อตกลงกับบริษัทโมเดอร์นาอิงค์ของสหรัฐ เพื่อซื้อวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันในปริมาณถึง ร้อย ล้านโดส มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ โดยโมเดอร์นาก็อ้างว่าวัคซีนของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในวัคซีนต้านไวรัสเพียงไม่กี่ตัวที่เข้าสู่ขั้นตอนการทดลองขั้นสุดท้ายแล้ว แล้วก็จะแล้วเสร็จในเดือนกันยายนนี้ค่ะ แต่ว่าข่าวสำคัญเลยที่นักลงทุนยังจับตามาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ ก็คือการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ยังไม่จบสักที ล่าสุดนางแนนซี่เพโลซี่ประธานสภาผู้แทนสหรัฐ ขออภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก็กล่าวจุดยืนเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐ ระหว่างทำเนียบขาวและพรรคเดโมแครตนั้นยังห่างกันเป็นไมล์ค่ะ
ค่ะในขณะเดียวกันนะคะมาดูในหุ้นของฝั่งยุโรปกันหน่อยเนี่ยนะคะก็สามารถปรับตัวได้ขึ้นเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะก็มาจากหลายปัจจัยด้วยกันค่ะดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนนะคะก็ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นไป หนึ่งร้อย ยี่สิบห้าจุดเจ็ดแปด จุดค่ะ ดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันเนี่ยนะคะก็เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ จุด และดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสก็เพิ่มขึ้นไป สี่สิบห้าจุดสามสอง จุดด้วยกันค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวขึ้นเมื่อคืนนี้ก็ได้แรงหนุนจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่บ่งชี้ว่าภาคการผลิตในยูโรโซนขยายตัวเป็นเดือนที่สองติดต่อกันในเดือนมิถุนายน หลังจากการผ่อนคลายมาตรการการล็อกดาวน์นะคะ และนอกจากนี้การเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนในยุโรปก็ได้ช่วยหนุนตลาดอีกด้วย ยูโรสแตทค่ะมีการรายงานนะคะว่าการผลิตภาคอุตสาหกรรมของยูโรโซนมีการขยายตัวเป็นเดือนที่สองติดต่อกันในเดือนมิถุนายน หลังจากการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ค่ะการผลิตภาคอุตสาหกรรมก็ขยายตัว เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายน แม้ว่าต่ำกว่าการขยายตัว สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคม แล้วก็ต่ำกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการเอาไว้ว่าจะขยายตัว สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีนะคะ การผลิตภาคอุตสาหกรรมลดลง สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายน หลังจากลดลงไป ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคม ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์ก็คาดไว้ว่าจะลดลง สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ
ส่วนราคาน้ำมันนะคะก็รับข่าวกับสต็อกน้ำมันดิบที่ลดลงเกินคาดนะคะทำให้ราคาน้ำมันกลับมาพุ่งอีกแล้วค่ะขึ้นไป สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยนะคะทั้ง ดับเบิลยู ที ไอ บวกไป หนึ่ง เหรียญนิดๆนะคะหรือ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไปปิดที่ สี่สิบสองเหรียญหกสิบเจ็ด เซนต์ต่อบาร์เรลแต่นี่เป็นระดับปิดสูงสุดนับตั้งแต่ ห้า มีนาคมเมื่อต้นปีเลยส่วนน้ำมันดิบเบนซ์ค่ะส่งมอบเดือนตุลาคมเพิ่มขึ้นมาได้ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็เป็นระดับปิดสูงสุดตั้งแต่ ห้า มีนาคมเช่นเดียวกันดูไบย่อลงเล็กน้อย สี่สิบเอ็ด เซนต์ค่ะมีรายงานของ อี ไอ เอ นะคะสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐเผยสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐลดลงมา สี่ล้านห้าแสนบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วขณะที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลงเพียง สองจุดเก้า ล้านบาร์เรลค่ะแล้วก็ได้ข่าวเรื่องวัคซีนใกล้มาเศรษฐกิจน่าจะฟื้นทำให้ราคาน้ำมันดีดตัวขึ้นไปอีกนะคะ
ค่ะแต่ข่าวของวัคซีนเนี่ยนะคะแน่นอนว่าก็ส่งผลต่อสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยอย่างเช่นทองคำนะคะสำหรับทองคำก็สามารถปิดบวกได้เช่นเดียวกันเนี่ยนะคะเมื่อนักลงทุนมีการเข้าซื้อค่ะโดยสัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์เนี่ยนะคะส่งมอบเดือนธันวาคมเพิ่มขึ้น
ค่ะ
สองจุดเจ็ด ดอลลาร์หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะโดยสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้เนื่องจากว่านักลงทุนเข้าซื้อหลังจากที่ราคาทองก็ร่วงลงอย่างหนักเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานอกจากนี้การอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ยังช่วยเพิ่มความน่าดึงดูดให้กับสัญญาทองคำอีกด้วย นักลงทุนเข้าช้อนซื้อหลังจากสัญญาทองคำดิ่งลงอย่างหนักถึง เก้าสิบสามจุดสี่ ดอลลาร์หรือว่า สี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหกจุดสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติร่วงลงวันเดียวรุนแรงที่สุดในรอบกว่า เจ็ด ปีด้วยกัน หลังจากที่มีข่าวว่ารัสเซียนั้นประสบความสำเร็จในเรื่องของการพัฒนาวัคซีนค่ะสัญญาทองคำยังดีดตัวขึ้นเมื่อคืนนี้เนื่องจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ก็ทำให้สัญญาทองคำซึ่งกำหนดราคาเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นมีราคาที่ถูกลงและมีความน่าดึงดูดมากขึ้นสำหรับนักลงทุนนะคะ นักวิเคราะห์บอกด้วยนะคะว่าราคาทองคำมีแนวโน้มดีดตัวขึ้นในระยะกลางเนื่องจากว่านักลงทุนยังคงเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยหลังจากเศรษฐกิจได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดส่วนราคาทองคำในประเทศเนี่ยนะคะเดี๋ยวรอการประกาศออกมาอีกครั้งว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ในเช้าวันนี้นะคะไปดูในส่วนของค่าเงินบาทกันหน่อยนะคะเช้าวันนี้เปิดที่ระดับ
ค่ะ
สามสิบเอ็ดบาทห้าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าจากช่วงปิดสิ้นวันทำการก่อนที่ สามสิบเอ็ดบาทสิบสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะมองกรอบเงินบาทในวันนี้อยู่ที่ สามสิบบาทเก้าสิบห้าสตางค์ถึง สามสิบเอ็ดบาทสิบห้าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐตลาดการเงินก็เปิดรับความเสี่ยงหลังจากความหวังวิกฤตเรื่องของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นั้นจะจบลงในไม่ช้าแล้วก็ราคาน้ำมันดิบมีการปรับขึ้นด้วยนะคะ
อืม เดี๋ยวทองไทยเราแป๊บหนึ่งนะ ให้สมาคมค้าทองคำเขาตั้งสติก่อนแล้วกัน เมื่อวานเชื่อว่ามึนหนักมาก
ค่ะ
โอ้โห
อื
ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
ม
ที่ราคาทองคำไทยวันเดียวปรับไป สี่สิบสอง ครั้ง นี่ไปนับมาให้คือปรับเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด รอบ ลดลงอีก สิบห้า รอบ
ค่ะ
หน้าจอเราไม่พอค่ะ ไหลให้ดูแล้วกันว่าเนี่ย ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งไปจนถึง สิบเอ็ด เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองถึงบ่ายสี่โมงเย็นกว่าๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สี่สิบสอง ครั้ง มีช่วงหนึ่งลงไปหนักสุดคือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่เบ็ดเสร็จแล้วตลอดทั้งวันทองปรับตัวลดลงไป แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะคะ คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ปี ห้าสี่ ทองคำไทยเปลี่ยนแปลงราคาตลอดทั้งวัน ยี่สิบสี่ ครั้ง นั่นก็ถือว่าเยอะมากแล้ว ตอนนั้นราคาขึ้นไปแตะที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท ก็เป็นนิวไฮในครั้งนั้นนะคะคุณจิตติตั้งสิทธิภักดีค่ะ นายกสมาคมค้าทองคำบอกว่าราคาทองคำร่วงแรงที่สุด แล้วก็ผันผวนมากที่สุดในรอบปีเลย หลังจากที่ทั้งปีเนี่ย year to date ปรับขึ้นมา เก้าพัน บาทแล้ว เนื่องจากรัสเซียจู่ๆก็ประกาศว่าได้อนุมัติวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เป็นประเทศแรก ทำให้มีแรงเทขายทองคำออกมาเป็นจำนวนมากค่ะ แนวโน้มระยะสั้นคุณจิตติมองว่าราคาทองยังมีโอกาสปรับลงได้อีก ดังนั้นนักลงทุนที่จะเข้าซื้อทองให้รอก่อนนะคะแล้วก็มีประชาชนนักลงทุนเอาทองคำออกมาขายจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับ วาย แอล จี Bullion International ก็บอกว่าปัจจัยหลักเลยก็คือรัสเซียที่ประกาศอนุมัติวัคซีนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า มันแน่นอนแค่ไหนนะที่วัคซีน
เออ
รัสเซียผลิตวัคซีนออกมาได้นะคะ
ค่ะแต่ว่าเช้านี้เนี่ยนะคะเป็นที่ทราบกันแล้วเนี่ยนะคะว่าราคาทองคำในบ้านเราที่ประกาศออกมาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะปรากฏว่าทรงตัวค่ะโดยราคาทองคำแท่งเนี่ยนะคะขายออกค่ะอยู่ที่บาทละ
มาแล้วเหรอคะ ค่ะ
สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทค่ะส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าวันนี้จะมีความผันผวนอีกหรือไม่อย่างไรนะคะแต่สิ่งที่สร้างความผันผวนให้กับราคาทองให้กับสินทรัพย์ต่างๆนั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาวัคซีน
ค่ะ ใช่
จากเรื่องของรัสเซียเนี่ยเขาก็บอกว่ายังมีข้อกังวลแล้วก็ข้อกังขาอีกมากมายเนี่ยนะคะของหลายฝ่ายหนึ่งในนั้นก็คือองค์การอนามัยโลกค่ะนายทาริกยาซาเรวิกค่ะโฆษกองค์การอนามัยโลกมีการแถลงนะคะว่าองค์การอนามัยโลกต้องการตรวจสอบวัคซีนป้องกันโรคโควิดของรัสเซียเนี่ยแหละค่ะบอกว่าตอนนี้องค์การอนามัยโลกกำลังหารือและก็ติดต่ออย่างใกล้ชิดกับรัสเซียถึงการตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพของวัคซีน
ค่ะ
วัคซีนของรัสเซียที่เขาผลิตเนี่ยนะคะหรือว่าอนุมัติเนี่ยนะคะชื่อว่าวัคซีนสปุตนิกวีค่ะก็เป็นการพัฒนาขึ้นโดยสถาบันวิจัยกามาเลยาร่วมกับกระทรวงกลาโหมข้อมูลขององค์การอนามัยโลกบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้พัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด รายและมีเพียงแค่ ยี่สิบแปด รายเท่านั้นที่มีความคืบหน้าถึงขั้นทดลองกับมนุษย์ ส่วนในวัคซีนของรัสเซียยังอยู่ในระยะที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ
อืม
ชาวรัสเซียบางส่วนในกรุงมอสโกก็ยอมรับว่าเขาก็ยังไม่มั่นใจนะถึงประสิทธิภาพของวัคซีน
ค่ะ
ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะยังไม่มีการเริ่มการทดลองในระยะสุดท้ายเลยแต่หลายคนก็บอกว่าดูเหมือนว่ารัฐบาลเนี่ยรีบเร่งจนเกินไปส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถของนักวิทยาศาสตร์ของรัสเซียก่อนหน้านี้ชาติตะวันตกแล้วก็องค์การอนามัยโลกก็แสดงความกังวลที่รัสเซียเร่งอนุมัติวัคซีนดังกล่าวที่ยังไม่ผ่านการรับรองความปลอดภัยว่ามีแต่จะทำให้ผู้รับวัคซีนต้องตกอยู่ในอันตรายโดยไม่จำเป็นตอนนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์วัคซีนวอลแบบนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญสูงสุดด้านโรคติดเชื้อของสหรัฐ ดรแอนโทนี ฟาวซีนะคะก็พูดถึงวัคซีนที่รัสเซียผลิตขึ้นก็บอกว่าการผลิตวัคซีนได้และพิสูจน์ว่าป้องกันได้จริงทั้งยังปลอดภัยต่อมนุษย์นั้นอันนี้มันเป็นคนละเรื่องกัน
อืม
ซึ่งก็ยังไม่เคยเห็นหลักฐานจากรัสเซียนั่นเอง
ค่ะ
แต่ว่าเนื้อหอมมากๆเลยนะคะการประกาศวัคซีนของรัสเซียเนี่ยก็บอกว่าในตลาดต่างประเทศตอนนี้รัสเซียได้รับคำสั่งซื้อล่วงหน้าจากกว่า ยี่สิบ ประเทศแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ บราซิล เม็กซิโก แล้วก็อินเดีย
อือหือ
คิดเป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านโดสแล้วค่ะ
อืมแต่ก็เป็นฝั่งเอเชียนะที่สั่งฝั่งยุโรปอะไรเขาก็พัฒนาของเขาไปเศรษฐกิจยุโรปตอนนี้หนักเลยค่ะพาไปดูที่อังกฤษกันสั้นๆนะคะอังกฤษเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งแรกอย่างเป็นทางการในรอบ
ถูกค่ะ ค่ะ
สิบเอ็ด ปีก็คือตัวเลขติดลบสองไตรมาสติดต่อกันนะคะอย่างตัวเลขของไตรมาสสองของอังกฤษเนี่ย จี ดี พี หดตัวถึง ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มากที่สุดในบรรดาประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของโลกทางการอังกฤษถึงกับเตือนว่าชาวอังกฤษอาจจะต้องตกงานเพิ่มขึ้นค่ะ ถัดไปคือฝรั่งเศสนี่ก็มีผู้ติดเชื้อใหม่ราว สองพัน รายต่อวันเพิ่มขึ้นจากเมื่อ สาม สัปดาห์ก่อนที่มีผู้ติดเชื้อประมาณพันกว่ารายต่อวันส่วนสเปนกำลังเข้าสู่ขั้นวิกฤตหนักค่ะเพราะอัตราการติดเชื้อเลวร้ายมากที่สุดในยุโรปค่ะ ขยับมาดูแถวเอเชียคือมาเก๊านะคะวันนี้แหละค่ะเป็นวันแรกที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมาเก๊าเริ่มให้วีซ่ากับนักท่องเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากเมืองจูไห่มณฑลกวางตุ้งเท่านั้นถึงจะเข้าได้นะคะและหากสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้มากกว่านี้ก็จะเปิดให้ชาวจีนจากเมืองอื่นๆเข้าได้แล้วก็ขยายไปเป็นชาวจีนทั้งประเทศน่าจะเข้ามายังมาเก๊าได้ในเดือนกันยายนเพราะว่าชาวจีนนี่ถือเป็นลูกค้าสำคัญเลยมีสัดส่วนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดในมาเก๊าค่ะ และประเทศไทยเราเองนะคะมีความเป็นห่วงเป็นใยจากคุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปจากกรมควบคุมโรคนะคะบอกแม้ว่าประเทศไทยจะไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่รับเชื้อในประเทศมาระยะหนึ่งแล้ว แต่หลายประเทศก็มีการระบาดระลอกสองหลังจากที่เขาคุมมาได้ดีอย่างเช่นเวียดนามและนิวซีแลนด์ดังนั้นทุกภาคส่วนยังต้องเข้มงวดค่ะตอนนี้เป็นห่วงหลายสถานที่เลยนะคะปล่อยให้ผู้คนมาใช้บริการกันเบียดเสียดไม่มีการให้สวมหน้ากากนับเป็นความเสี่ยงที่อาจจะแพร่เชื้อได้เพราะฉะนั้นหากทุกภาคส่วนร่วมมือกันจากจุดเล็กๆค่ะคือคนแล้วก็ขยายสู่ครอบครัวก็ก็จะทำให้ประเทศไทยเรารอดพ้นไปได้นะคะ
ค่ะทีนี้เราไปดูปัจจัยบวกลดในภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้กันหน่อยเนี่ยนะคะว่ามีอะไรบ้างเนี่ยนะคะสำหรับปัจจัยบวกค่ะนั่นก็คือเรื่องของดัชนีหุ้นนิวยอร์กที่พุ่งขึ้นนะคะแรงหนุนจากข่าวเรื่องของวัคซีนเนี่ยแหละค่ะหุ้นยุโรปเนี่ยนะคะก็สามารถบวกได้เช่นเดียวกันหลังจากที่สัญญาณเศรษฐกิจยูโรโซนนั้นฟื้นตัวค่ะราคาน้ำมันโลกก็ยังเพิ่มด้วยปิดสูงสุดในรอบ ห้า เดือนเศรษฐกิจของเขตยูโรโซนก็เริ่มมีสัญญาณที่ฟื้นตัวขึ้นส่วนปัจจัยลบนะคะนั่นก็คือเรื่องของราคาทองคำที่กลับมาดีดขึ้นแล้วก็หลายฝ่ายยังคงกังขากังวลเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนของรัสเซียรวมทั้งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐที่อันนี้ยังคงต้องรอก่อนนะคะ
ศัพท์ลงทุนวันนี้คำศัพท์เกี่ยวกับทองนะคะแม่อยากได้สักก้อนหนึ่งโกบานะคะหรือว่าทองคำแท่งก็คือทองคำที่ยังไม่ได้นำขึ้นรูปเป็นทองรูปพรรณนะคะแบ่งออกเป็นสองประเภทมีแบบ
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่บ้านเรานิยมอย่างหลังมากกว่านะคะเพราะว่าขึ้นรูปได้ง่ายกว่าค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่และช่วงหน้านะคะจะมีการวิเคราะห์เกี่ยวกับภาวะของตลาดหุ้นกันมา เอาละค่ะในช่วงนี้เนี่ยนะคะเรามาฟังการวิเคราะห์ทั้งภาวะของตลาดหุ้นด้วยตลาดทองคำด้วยเนี่ยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกับคุณณัฐพลคำถาเครือนะคะซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.หยวนต้าประเทศไทยจำกัดตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอไปที่ตลาดทองคำกันก่อนนะคะเล่นลงกันในวันหยุดบ้านเราซะด้วยมีมุมมองต่อทองคำยังไงต่อดีคะคุณอ้วนคะ
ค่ะ
ครับ ผมคิดว่าระยะสั้นเนี่ยน่าจะมีความผันผวนมากขึ้นนะครับแต่ว่ายังมีลุ้นขยับขึ้นได้อีกเหมือนกันอีกสักระลอกหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าปกติเนี่ยราคาทองคำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอขึ้นไปพีคๆเนี่ยเวลาลงก็ลงใจหายนะครับ
อือฮึ
แต่พอลงมาแล้วเนี่ยมักจะไม่ไม่จบรอบในทันทีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราย้อนไป
ค่ะ
ตอนที่ราคาทองคำขึ้นแรงเหมือนกันตอนปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ตอนนั้นเนี่ยพอลงมาแรงๆนะครับ ก็จะมีจังหวะเด้งสลับอย่างมีนัยสำคัญ แต่รอบนี้ต้องบอกว่าอาจจะไม่ทำนิวไฮนะครับ
อือฮะ
ค่ะ
สาเหตุที่ผมมองว่าไม่มีนิวไฮสำหรับตัวของทองคำโลกเนี่ยซึ่งไฮเดิมทำไว้ สองพันแปดสิบห้า เหรียญ เพราะว่า
ค่ะ
ที่จุดตรงนั้นเนี่ยทองคำให้ผลตอบแทนจะประมาณสัก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โอ้โฮ
นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งจุดพีคในแต่ละรอบเนี่ยที่เป็นขาขึ้นเนี่ยเคยให้ผลตอบแทนต่อปีอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่า upside เหลือน้อยมากๆแล้วตอนนี้ฐานราคาทองคำมันไม่เหมือนช่วงอดีต
ค่ะ อืม
ที่ขึ้นจาก เจ็ดแปดร้อย เหรียญตอนนั้นใช้เงินไม่เยอะในการสร้าง return ต่อปีได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ารอบนี้มาถึง สองพัน เหรียญแล้วนะครับถ้าเกิดว่าจะสร้าง return แบบให้สูงกว่าในอดีตประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าเม็ดเงินไม่พอนะบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะแต่เขาอัดฉีดเงินกันมาเยอะแต่รอบนี้เงินไม่ได้ใช้แค่ภาคสถาบันการเงินเหมือนตอนปี
อืม
สองพันแปด อย่างเดียวละ
อะฮะ
ค่ะ
ใช้ทุกภาคธุรกิจเศรษฐกิจจริงถูกกระทบหมดเพราะฉะนั้นเงินจะไม่เหลือมาดันทองคำให้ขึ้นไปเยอะขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าลงมาระยะสั้นเนี่ยที่เรามองผลตอบแทนเพราะว่าทองเนี่ยมันประเมินมูลค่ายากนะครับเลยต้องอิงผล
ค่ะ
ค่ะ
ตอบแทนเป็นหลักนะครับลงมาระยะสั้นเนี่ยผมว่าแถวประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วเด้งขึ้นมาตรงนี้น่าจะมีนัยสำคัญนะครับโอกาสที่จะขึ้นไป
โอ้
ในแง่ของแนวต้านเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง สองพัน เหรียญใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยผมว่าเป็นไปได้แต่ว่าน้ำหนักตอนนี้ไม่ใช่ว่าท่านเห็นว่าทองลงมาแล้วก็เทกันไปเลยนะครับไป
อือฮึ
อืม
เยาวราชไปซื้อทองกันเลยไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับน้ำหนักเป็นแค่
ค่ะ
trading แล้วเราเราให้อยู่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ตั้งใจจะลงทุนในทุกสินทรัพย์เนี่ยทองคำควรจะเหลือน้อยที่สุดแล้วเพราะว่า
อะฮะ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงปลายตลาดจริงๆแล้วผมเชื่อว่าปีนี้น่าจะปิดอยู่แถวประมาณนี้ครับไม่ไม่เกิน สองพัน เพราะว่าถ้าเกิดเราดูที่ราคาปิดเนี่ยทองคำยังไม่เคยปีไหนที่ให้ผลตอบแทนเกิน
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิด
ค่ะ
ค่ะ
คิดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะอยู่แถวประมาณสักตรงนี้พอดีเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แถวๆนี้พอดีครับ
ค่ะ
อ้าว อะ งั้นถามต่อว่าแล้วเงินล่งทุนส่วนที่เหลือไปไหนดีคะ
ที่ ใช
ถ้าไม่ใช่ทองแล้วตอนนี้
ผมว่าหุ้นยังเป็นทางเลือกอยู่
ค่ะ
นะครับ
อืม
คือคือต้องบอกอย่างนี้ว่าหุ้นเนี่ยในแง่ของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะได้รับผลดีอยู่แล้วนะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีเม็ดเงินไหลออกมาจากไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าตัวของพันธบัตรเนี่ย ยังมีโอกาสไหลเข้ามาหาหุ้นนะครับแล้วหุ้นก่อนหน้านี้ขึ้นดีก็ไปขึ้นที่
อือฮึ
develop market นะครับไปขึ้นที่สหรัฐขึ้นที่หุ้นกลุ่มเทคก็ยังกระจุกตัวอยู่เพราะฉะนั้นอาจมีโอกาสที่เม็ดเงินเนี่ยจะย้ายเข้ามาหาหุ้นที่ถูกกระทบจากโควิด สิบเก้า หนักๆซึ่งก็ไปคาดหวังเรื่องของวัคซีนนั่นแหละนะครับถึงแม้ว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะรัดขั้นตอนนิดนึงแต่ผมว่าสัญญาณดีก็คือจะทำให้บริษัทที่ดำเนินอยู่ในระยะที่สามเนี่ย
ค่ะ
ที่แบบ ดำเนินการแบบเป็นพับบิดหน่อยที่ไม่เหมือนรัสเซียเนี่ยครับเขาก็จะเร่งมือแล้วเขารอไม่ได้แล้วนะครับการเร่งมือเนี่ยผมเชื่อว่าวัคซีนก็จะมาเร็วตรงนี้ก็จะเป็นบวกกับหุ้นที่ถูกกระทบจาก โควิดเยอะๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มท่องเที่ยวขนส่ง
อืม
กลุ่มศูนย์การค้านะครับ
ค่ะ
รวมถึงกลุ่มธนาคารด้วยกลุ่มธนาคารนี่เป็นกลุ่มที่ลงมายิ่งกว่ากลุ่มที่ถูกกระทบจากโควิดโดยตรงนะครับก็น่า
ค่ะ
ค่ะ
จะ
อ๋อ
เป็นแบบเหมือน bottom fishing อ่ะ หุ้นน่าจะเปลี่ยนหน้ากันในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเพื่อ
ค่ะ
rotate จากหุ้นที่ outperform ไปหาหุ้นที่ underperform หลังจากที่มันประจวบเหมาะพอดีด้วยครับก็คือหมดช่วงของงบ คิว สองแล้วนะครับคนก็
อือฮึ
อืม
คาดว่าตัวที่งบแย่ๆเนี่ยน่าจะ bottom out แล้วและคิดว่าการฟื้นตัวในครึ่งปีหลังน่าจะเกิดขึ้นก็คงจะเห็นการหมุนเม็ดเงินไปหาหุ้นเหล่านั้นกันเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพรวมตลาดอาจจะไม่ไปไหนครับแต่ว่าหุ้นเนี่ยจะ
เป็นกลุ่มเนาะ
ปั่นป่วนกันมากเลยในตลาดใช่จะเปลี่ยนกลุ่มกันครับ
ค่ะ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นหุ้นก็ปั่นป่วนเนี่ยนะคะหรือว่าทองคำก็ปั่นป่วนที่บอกว่าต้องมีการปรับพอร์ตเนี่ยนะคะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์หุ้นกับทองเนี่ยนะคะควรแบ่งกันสัดส่วนในการลงทุนนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณเท่าไหร่คะ
สมมุติว่ามีมีเงินหนึ่งร้อยบาทตอนนี้นะครับผมว่าหุ้นหุ้นเนี่ย
ค่ะในพอร์ต
ก็ยังควรจะเกินห้าสิบบาทอยู่นะครับแต่ว่าทองเนี่ยผมว่าไม่ควรเกินสิบบาทแล้วเพราะว่าตอนนี้มา
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ไกลมาก
ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยท่านอาจจะไปลงในทางเลือกอื่นอย่างเช่นแบบพวกกองทุนน้ำมันหรือว่าจะไปกองทุนในพวกแบบ หุ้นเอเชียเหนือซึ่ง valuation ถูกกว่าเราแล้วก็มีโอกาสที่อาจจะโตมากกว่าเราอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นการลงทุนทางเลือกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาแค่หุ้นกับทองคำเนี่ยผมว่าหุ้นเนี่ยมันควรจะแบบไป
ค่ะ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ตั้งใจจะลงทุนเลยนะ
อือฮึ
นะครับส่วนทองคำก็ก็แค่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งการลงหุ้นเป็นแบบ trading หรือก็ถือยาวๆได้แล้วคะหลังจากที่เริ่ม รับทราบความจริงกันไปแล้วเนาะ Q มาไตรสอง Q คิว
อืม
สองจุดต่ำสุดได้ผ่านไปแล้วนะคะ
ครับคือผมว่าหุ้นเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับสำหรับกลุ่มที่
ค่ะ
outperform ผลประกอบการแข็งแกร่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพวกอิเล็กทรอนิกส์พวกซื้อขายสินค้าไอทีอันเนี้ย แนวโน้มครึ่งปีหลังยังดีแต่ว่าราคาขึ้นมาเยอะท่าน trading ไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นที่จะถือยาวๆข้ามปีไปเนี่ยผมว่าเป็นกลุ่มที่ถูกกระทบจากโควิดนี่แหละ
อือฮึ อือฮึค่ะ
แล้วเราเห็นสัญญาณว่าจะ bottom out นะครับย้ำอีกทีก็จะมีกลุ่มโรงแรมศูนย์การค้าขนส่งนะครับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินเน้นแบงก์ใหญ่เป็นหลักทำไมแบงก์ถึงเกี่ยวก็อย่าลืมนะฮะว่าคนที่มีปัญหาเนี่ยคือกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มอสังหาเนี่ยเป็นลูกค้าแบงก์เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดกลุ่มเหล่านี้เขาสามารถที่จะหมุนได้มีเรื่องของวัคซีนทำให้คนกล้าไปเที่ยวเขาสบายใจมากขึ้นนะครับ แบงก์เนี่ยภาระพวกพวก เอ็น พี แอล อะไรพวกนี้ก็จะคลายตัวลงไปด้วย
อือฮึอือฮึ
ค่ะ
แบงก์ก็เลยน่าจะฟื้นด้วยครับผม
ค่ะค่ะแต่เดี๋ยววันจันทร์หน้ามีอีกหนึ่งตัวเลขสำคัญเลย
อืม
จี ดี พี ไตรมาสสองของไทยนะคะประกาศออกมาประเมินยังไงคะรอบนี้
จี ดี พี เนี่ยสำหรับไตรมาสสองเนี่ยเราคิดว่าน่าจะติดลบใกล้เคียงกับที่ทางทางการคาดนะครับก็คือประมาณสัก สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ผมว่าก็ดีแล้วนะครับคือไม่เกินยี่สิบเนี่ยถือว่าสวยนะครับเพราะว่าอย่างสิงคโปร์เนี่ยที่เป็นประเทศที่พึ่งพาเรื่องของการบริการสูงเหมือนกันเนี่ยเขาลบไปเอ่อยี่สิบค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
ลบลบไปเกินยี่สิบด้วยนะครับถ้าเกิดออกมาตรงนี้ผมว่าเอ่อยังพอรับได้แต่ถ้าเกิดไหลไปแบบใกล้ๆยี่สิบอาจจะเป็น
ค่ะ
sentiment เชิงลบนิดนึงแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือเมื่อกี้อาจจะลืมพูดไปหน่อยก็คือเรื่องของการเมืองภายในประเทศอันนี้ก็เป็นปัจจัย
โอ้
รบกวนเหมือนกันที่ทุกท่านต้องต้องติดตามด้วยนะครับอาจจะทำให้การฟื้นตัวของเซ็ตถ้าเกิดว่ามีเรื่องของวัคซีนหรือข่าวดีอะไรก็ตามเนี่ยหรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐมนตรีชุดใหม่เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นบวกแบบได้ไม่เต็มที่เพราะว่ามีเรื่องของปัจจัยการเมืองภายในประเทศมารบกวนหลังจากนี้ผมว่าจะเห็นจะเห็นภาพการรบกวนตลอดเวลาเลยนะครับ
โอ้ใช่ ค่ะ อืม
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็จะยังมีหลายปัจจัยที่ต้องติดตามอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ กรอบของการลงทุนรวมถึงกรอบของดัชนีด้วยทั้งสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าให้ไว้ที่ประมาณเท่าไหร่ดีคะ
ครับสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะเหลือเวลาไม่เยอะมากนะครับก็กรอบอาจจะแคบนะครับแนวต้านยังติด
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อย ครับส่วนแนวรับเนี่ยก็ยังอยู่แถวที่แข็งๆเลยก็ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดนะครับแต่ถ้าเกิดมองข้ามสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าเกิดเราผ่านพ้นวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับที่เป็น
ค่ะ
trigger สำคัญทางการเมืองระหว่างประเทศนะครับสหรัฐกับจีนเขาจะนัดรีวิวตัวของ
อือฮึ
trade deal
โอ้โฮ
รอบรอบหนึ่งที่ผ่านมาด้วยนะครับรวมถึงของไทยก็จะมีการนัดชุมนุมวันที่สิบหกเนี่ยถ้าผ่านเสาร์อาทิตย์นี้ไปได้แล้วไม่มีอะไรเนี่ยผมคิดว่าสัปดาห์หน้าก็มีโอกาสที่จะมุ่งหน้าไปหา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้นะครับเพราะว่าเราผ่านพ้นในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราผ่านพ้นช่วงที่แย่ไปแล้วก็คือช่วงผลประกอบการไตรมาสสองที่ที่น่าจะเป็นจุดต่ำสุดของหลายๆธุรกิจที่ถูกกระทบจากโควิดนะครับพอไม่มีเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศและในประเทศมารบกวนเนี่ยเซ็ตก็น่าจะเดินหน้าขึ้นได้ดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้เพราะว่าเรา
อา ค่ะ
underperform ภูมิภาคมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือข้อมูลในเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ขอบพระคุณคุณณัฐพลมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้มาให้ข้อมูลกับเรา ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะก็จับจังหวะการลงทุนให้ดีๆเนี่ยนะคะ
อะ
สินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยอย่างเช่นทองคำเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าไม่ระมัดระวังในการลงทุนมันก็อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้
อืม ใช่นะคะ หรือใครถ้าชอบแบบตัวที่ bottom แล้ว เริ่มที่จะหักหัวขึ้น กลุ่มท่องเที่ยวขนส่งศูนย์การค้ากลุ่มธนาคารกลับมาเป็นทางเลือกนะคะ หลายตัวให้ปันผลดีด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าใครเป็นมือเก๋าในการเทรดแล้วค่ะ ที เฟกซ์ ก็ช่วยให้ท่านทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง ที เฟกซ์ เนี่ยนะ ถ้าใครทำกำไรทองคำขาลงเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห อื้อซ่าเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครเป็นมือใหม่อยู่ไปเรียนกันนะคะ
ค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันเทรด ที เฟกซ์ สุดยิ่งใหญ่เลยค่ะ ที เฟกซ์ Trading Challenge สองพันยี่สิบ มาชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งล้านแปดแสนบาท มีการให้เทรดบัญชีจริง จะเลือกลงสนามแข่งมือใหม่ก็ได้ และค่อยๆเรียนรู้กันไป หรือจะเป็นนักลงทุนปัจจุบันก็ได้ และที่สำคัญน่าสนใจมากคือมีหลักสูตรติวเข้มด้วยฟรีนะคะ สำหรับการทำกำไรในฟิวเจอร์สและออปชั่นค่ะ
ค่ะเอาละค่ะปิดท้ายในวันนี้เนี่ยนะคะ มาดูในหุ้นทางฝั่งของเอเชียกันหน่อยเนี่ยนะคะ ดัชนีนิเคอิเนี่ยนะคะ ก็เพิ่มขึ้นไป สี่ร้อยยี่สิบแปดจุดสามแปด จุดด้วยกัน หรือว่าบวกไป หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
หลายประเทศก็ยังรับข่าวเรื่องวัคซีนอยู่ค่ะ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ เก้าโมงครึ่งค่ะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กรรมบ่ายนี้ได้บุญปีที่ เจ็ด